ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบคารวะพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ น้อมกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตหมู่สงฆ์ทุกๆรูปครับ เจริญธรรมญาติโยมทุกๆคน
กราบนมัสการค่ะ
อันนี้ก็พบกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ไม่เบื่อกันเนาะ <laughs> ไม่เบื่อกัน ถ้ายังไม่เบื่อกันก็ ไปกันได้อีกยาว <laughs> ไปกันได้อีกยาว ก็ สถานการณ์บ้านเมืองของเราก็คุกรุ่นนะ ดูสถานการณ์แล้วก็ ดูความจริงไปอะนะของสังคม ว่าเขามี เรื่องราวอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของชายแดนแหละเป็นสำคัญนะ ของชายแดน ที่ ยังไม่มีความลงตัวยังไม่มีความสงบ แต่คิดว่า รัฐบาลชุดนี้ก็คงไม่มีปัญญาจะทำให้สงบได้หรอก <laughs> ไม่มีปัญญาจะทำให้สงบได้หรอกนะ เพราะเป็นพวกเดียวกันนะ บอกว่า แม่ทัพภาคเป็นคนละพวกกับตัวเองอะนะ <laughs> มันจะไปสงบได้ยังไงอะนะ เพราะว่า ผู้บริหารประเทศไปบอกว่าไปเป็นพวกเดียวกันกับคู่ขัดแย้ง ประชาชนก็เลยต้องออกมาต่อสู้กันเองนะ อันนี้ก็คือสังคม ที่เขามองนะ แล้วก็ ชัดเจนนะอาตมาก็ไปดูคลิปต่างๆแม้แต่ เสื้อแดงนะ แม้แต่เสื้อแดงด้วยกันนี่เดี๋ยวนี้ ออกมา จัดการกับ อดีตแกนนำละนะจัดการกับอดีตแกนนำละ ไม่ให้ความร่วมมือละนะ เสื้อแดงตัวแม่นะ นี่ก็ สถานการณ์ของปัจจุบัน ที่ทำให้เห็นว่า ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป มันเป็นความไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ ขอให้มีความจริงขึ้นมาเนี่ย อะไรที่มันหลอกๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะ มันไม่มีความเที่ยงนะ ฉะนั้นหน้าที่ของเรา เราก็ต้องทำความจริง ของตนเองให้เป็นเชิงประจักษ์ให้กับสังคมเขาได้เห็น ได้ให้สังคมเขาได้เรียนรู้ ศึกษากับเรา ที่เรา จะสามารถทำได้ตามกำลังของเรานะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญ สิ่งที่เรา จะเอาธรรมะที่ไปใช้ สำหรับชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ตัวหนึ่งที่อาตมาเห็นว่า อันเนี้ยเราต้องประมาณให้เยอะนะประมาณให้มากโดยเฉพาะ ผู้สูงวัยเนี่ย เราก็อยู่กันแบบ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยนะ ธรรมะข้อนี้ก็คือความไม่ประมาทนะ อันนี้เราต้องศึกษาให้มันชัดเจนเพราะว่า ความไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ คือส่วนสุดท้ายเลยนะ ทำไม ถึงความประมาทถึงต้องเน้นใน ช่วงที่ ใกล้จะละสังขารของพระพุทธเจ้าอะนะ เพราะว่าความประมาทนี่มันครอบคลุมทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นการประมาท ในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย นะ ที่เก็บข้าวเก็บของไม่ดีนะ หรือ ใช้ข้าวใช้ของ สิ่งที่มันไม่เหมาะสม กับสิ่งที่ควรใช้ไม่ควรใช้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้นะ เลยแม้โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพร่างกายของเรานี่ เราก็ต้องดูแลตนเอง เป็นสำคัญเพราะว่า สารณโภคีเนี่ยคือการพึ่งตนเองนะ เราพึ่งหมู่ ทีนี้หมู่ที่เราอยากจะมาอาศัยเนี่ยมันก็ มีปัญญามีความฉลาดอะที่ต่างกันนะ แล้วก็ มันไม่สามารถรู้รอบ ท่วนทั่วทุกอย่างหรอก มันจะ ส่วน ก็คือโดยธรรมชาติของคนน่ะ ก็จะฉลาดก็จะประมาณที่ตนเองนั่นแหละ เป็นสำคัญไม่ว่าใครก็ตาม ฐานะไหนก็ตามนะ ก็จะเห็นความสำคัญกับตัวเองนั่นแหละเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม แต่ไอการที่จะไปสอดส่องดูแลคนอื่นเนี่ย ว่าเอาจะต้องเตือนเขาจะต้องบอกเขาเนี่ยมันยากนะแต่มาว่ามันไม่ง่าย ถ้าเราไม่ใส่ใจ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจของตนเองเนี่ย นะ จะหวังคนอื่น ให้คอยเตือนเราให้คอยบอกเรา มันโอกาสพลาดสูงอะนะ เพราะว่าเรายังไม่ใช่คนมีญาณมีปัญญา รู้ ที่ชัดเจน ชัดแจ้งของเราใช่ไหม นะ ฉะนั้นเบื้องต้นเราก็ต้อง รู้จักตนเองนะเป็นสำคัญ ก่อนอื่นใดเลยนะ รู้จักตัวเองเป็นก่อนอื่นใดเลยเพราะว่า ถ้าเรา รู้จักตัวเองไม่รู้จักตนเองเนี่ยเราก็จะไม่รู้ทุกข์นะ จะไม่เห็นทุกข์ แล้วเราก็จะจมแต่สุข อยู่กับความสุขอย่างเดียว นะ ทีนี้ถ้าเรา สนใจใส่ใจกับตนเอง อ่านความทุกข์ของตนเองได้นะ ไม่ว่าจะทุกข์ในขั้นไหนระดับไหนก็ตามนะ ที่มันเกิดจากตัวเองนะ มันก็คือความไม่รู้ทั้งนั้นแหละนะ ทุกข์ที่เลี่ยงได้ทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องทำความศึกษาเรียนรู้ให้มันรอบให้มันชัด นะ ว่าอ้าวถ้ามันเลี่ยงไม่ได้มันเลี่ยงไม่ได้ก็หมายถึงว่ามันเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติของชีวิตธรรมชาติของร่างกายอ่ะ ต้องมี เจ็บมีบาดเจ็บมีอุปสรรคมี อะไรที่มากระทบเราแล้วทำให้เรา เป็นทุกข์ นะพอเป็นทุกข์แล้วมัน จะทำยังไงล่ะ มันก็มีแต่อ่านใจตัวเองให้ยอมรับสภาพความเป็นจริง การแก่การเจ็บ การป่วย หรือสุดท้ายก็ใกล้จะตายอย่างเงี้ยนะพูดเอาให้มันชัดๆเลยนะ อย่างเงี้ย เราเห็นทุกข์อย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรจะประมาทนะ เราต้องเรียนรู้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติม ฉะนั้นเนี่ยความประมาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะครอบคลุมทั้งหมด ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดเลยนะ ตราบใดที่เรายังไม่รอบพอยังไม่มีญาณพอ มันก็คือความประมาททั้งนั้นแหละนะเล็กๆน้อยๆนะ ที่เรา สามารถที่จะ สัมผัสได้ แต่เบื้องต้นนะหยาบๆเราเอาหยาบๆก่อน เอาแค่การดูแลสุขภาพตนเองดูแลชีวิตจิตใจของตนเอง เอาตัวเอง มันก็คือตัวประโยชน์ตนของตนเอง ที่ชัดเจน นะ ฉะนั้น สรุปแล้วก็คือความประมาทเนี่ย ทำไมถึงต้องประมาทนะ ทำไมถึงเผลอที่จะประมาท เพราะความถือดีนะ เพราะความถือดีความอวดดี อวดดีอวดเก่ง นะ เราว่าโอ้อายุมากขนาดนี้แล้วนะ มันกินมื้อเดียวไม่ได้หรอกนะ <laughs> กินมื้อเดียวไม่ได้หรอกนะ เราก็กำหนด2มื้อไปเลยนะกำหนดให้มันชัดไปเลยในมื้อนะ โอ้ยไม่ต้องออกกำลังกายนะ มันแข็งแรงนะ อุดอู้อยู่แต่ในห้องคนเดียวนะ <laughs> อยู่แต่ในห้องไม่ออกมาหาหมู่ไม่ออกมาหา เพื่อน เป็นมิตรดีสหายดีกันเลยนะ อย่างเงี้ยเห็นนะ แต่ก็เพราะว่า ตัวยึดตัวที่อยู่ข้างในจริงๆเนี่ยมันก็คือตัวถือดีตนเองนั่นแหละคิดว่าไม่มีอะไรนะ คิดว่าตัวเอง สบาย ยังแข็งแรงเงี้ยนะ <laughs> เนี่ยต้องจำไว้นะจำไว้แต่มา ได้เห็นแล้วว่าโอ้ คือถ้ามันจะได้พัก ก็เอาให้มันเต็มที่เลยนะ หายแล้วก็ออกมาเพื่อพัฒนาไม่ให้มันต้องไปป่วยอีกนะ ไม่ให้มันป่วยอีก ก็คือพัฒนาไงอ่ะก็ เราก็ต้องดูสิว่าทำไมเราถึงป่วย สุขภาพเราเป็นยังไงอ่ะเพราะอะไรไม่ออกกำลังกายหรือเปล่ากินน้อยเปล่า กินสารอาหารที่ไม่ครบไม่สมบูรณ์หรือเปล่า อย่างเงี้ย เราก็มาอ่านที่ตัวเองเนี่ยมันจะมีอะไรอะนะ อ่านที่ตัวเองเนี่ยว่าตัวเองบกพร่องอะไร ที่ผ่านมาไปทำอะไรบ้างไปกินอะไรบ้างไปอยู่แบบไหนใช้ชีวิตแบบไหน นะ อย่างเงี้ยอย่างอาตมาก็ต้องประมาณนะ เหมือนอาตมาก็ต้องติดตามโซเชียลติดตามข่าว ก็เห็นว่าข่าวไหนน่าสนใจก็มาเปิดให้ดู แล้วก็ จะรู้ว่า นี่มันไม่จำเป็นแล้วไม่ต้องไปรู้มากหรอก ผ่านผ่านกดผ่าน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 ไปนะ อย่างเงี้ย หรือ ช่องไหน ที่เราเห็นว่า ไอ้พวกนี้มันออกจากแดงแดงออกจากส้มๆนะ <laughs> ออกจากสีแดงสีส้มสักหน่อยนะโอ้ยแบบนี้ไม่เอาอะ ออกข่าวมาไงก็ไม่น่าเชื่อถือประมาณอย่างนั้นเลยนะสรุปเอากันขนาดนั้นเลยนะ เราก็หาดูสถานี ที่เป็นแนว รักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่3สถาบัน3เสาหลักเนี่ย ถ้า ช่องไหนมันมีกี่ช่องอะมีไม่กี่ช่องอะนะในเมืองไทยเนี่ย นะ ถ้า ผู้สื่อข่าวหรือสถานีโทรทัศน์นะได้ยินอาตมาพูดอย่างนี้ต้องปรับตัวนะ ถ้าคุณไปเข้าข้างนักการเมืองขี้โกง นะ ไป หากินกับนักการเมืองกับนักธุรกิจ นายทุน นะ ร่วมมือกับข้าราชการ ขี้ช่ออย่างเงี้ยนะ แล้วนักการเมือง คือยุคนี้เนี่ยมัน ถ้าจะเสียก็เสียดินแดนเพียงเสี้ยวหนึ่งนะเพียงเสี้ยวหนึ่งแล้วก็พลังงาน นะ เดี๋ยววันนี้จะได้ดูนะ เขตแดนนะมีคน มาสรุปให้ฟังนะ ว่าพื้นที่ที่พิพาทกันตอนเนี้ย ที่มาที่ไปยังไงแล้วให้เราได้เกิดความเข้าใจ ชัดเจนนะให้เกิดความเข้าใจให้ชัดเจน ว่าเราคนไทยเนี่ย เราจะต้องมีข้อมูลให้รอบด้านนะ พอมีข้อมูลรอบด้านอย่างเงี้ย เราจะได้เกิดการประมาณได้ถูกนะ ว่าเราจะช่วย ประชาชนไทย นะชาวไทยของเราที่เป็นเพื่อนร่วมชาติของเรา ได้ขนาดไหนแค่ไหนนะ เนี่ยอาตมาก็พยายามทำหน้าที่ตรงนี้แหละ ทำไมต้องกำหนดหน้าที่พวกนี้ให้มันชัดเจนเพราะว่า ถ้าเราไม่กำหนดหน้าที่ของเราให้ชัดเจนเนี่ย แล้วเราวิ่งไปตามภพตามกระแสของเราเนี่ยนะ เราจะจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกเลยว่าชีวิตของเราจะไปทางไหนนะ เป็นไปตามกระแสกระแสมันมาแบบนี้ก็จะไปแบบนี้ สมองก็ไปคิดแต่เรื่องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราไม่เป็นไปตามกระแสเราดูสภาวะตนเองเนี่ย ว่าอะไรมันควรอะไรเหมาะ นะโดยที่ ตนเองเนี่ย ตัวเราเองเนี่ย จะต้องประมาณอย่าให้มันเกิน ต่อให้เป็นเรื่องดีก็ตามถ้าสุขภาพเราเสียแล้วไม่คุ้มอะนะ ไม่คุ้มหรอกอย่างอาตมา เอาสื่อออกไปโซเชียลอย่างเงี้ยนะ อาตมาถ้าไม่ไหวอาตมาก็ไม่เอาอะ วันไหนที่ อย่างวันพุธอย่างเงี้ย เงียบไปเลยนะให้เงียบไปเลยนะ ไม่ต้องไปหาอะไรมาเปิดให้ดูอะนะ หรือใครจะดูก็แล้วแต่นะแต่ก็จะไม่จับอะนะ <laughs> ไม่จับสื่อไม่จับอะไรเลยนะวันพุธนะเป็นวันเงียบอะนะ ก็ตั้งแต่เช้าอะนะตั้งแต่เช้า ยันค่ำถ้าเงียบได้เงียบนะแต่ก็ดูบ้างก็ดูตามเหตุการณ์ไปพอสมควรอย่างเงี้ย เนี่ยคือภาวะของความเบื้องต้นที่ ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ว่าความไม่ประมาทเนี่ยมันจะครอบคลุมตั้งแต่ เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย นะ ว่า เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ถ้าชาตินี้เรามีโอกาสเนี่ย มีโอกาสอยู่หมู่กลุ่มที่ดีเนี่ย แล้วปล่อยให้มันอายุสั้นนะ ให้เกิดอายุสั้นแล้วก็ถูก ไอ้เสื้อแดงเสื้อส้มปั่นหัวอยู่เงี้ยนะ ถูกความโมหะมอมเมากระแสโมหะไอ้มอมเมาเราทุกวันเนี่ยนะ เราไม่เห็นความสำคัญ กับสิ่งที่สำคัญก็คือ ตนเอง นะ มันจะไม่เข้าใจความลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าท่าน เปรียบเปยนะเปรียบ อุปมานะ อุปมาขันธ์ห้านะ รูป นะท่านก็อุปมาเหมือนกลุ่มฟองน้ำนะแต่พวกเราเอามาใช้คือความ ละลอกขึ้นนะรูปคือ ละลอกขึ้นนะละลอกคลื่นเข้าใจคำว่าละลอกคลื่นไหม <laughs> มันพิ้วนะ พิ้วที่เกิดจากลมเกิดจาก ไอการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอะไรเงี้ยมันก็ จะมีคลื่นขนาดใหญ่ไหมลูกขนาดใหญ่เดี๋ยวมันละลอกคลื่นนี่ก็คือ หลังจากมีคลื่นใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะ พิ้วแวบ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 ไปอย่างเงี้ยนะ ซัดเข้าไปนะ นั่นแหละคือสภาพของรูป รูปที่มันไม่เที่ยงรูปที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย มันก็จะไวอย่างนั้นน่ะ มันให้เราพิจารณาว่า จิตที่มันไม่ถูกกิเลสครอบงำเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงมันจะเห็นสภาพของร่างกายของสภาพของรูปรูปที่เกิดจากหูตาจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเงี้ย ถ้าเราไม่มีกิเลสครอบงำเนี่ยเราจะมองเห็นพวกนี้ ชัดเจนว่าโอ้ร่างกายเราเนี่ย แก่ไปทุกวันนะแก่ไปทุกวัน เสื่อมไปทุกวันเนาะ รูปเวทนา เวทนาเหมือนฟองน้ำอย่างเงี้ย นะฟองน้ำเป็นไงยั่งยืนไหม แป๊บเดียวนะเป็นฟองน้ำฟูขึ้นมาปุ๊บอะ ฟองน้ำคือฟองน้ำที่พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนฟองน้ำที่เกิดจากฝนมันตกลงมา แล้วมันทำให้เกิดฟองใช่ไหม แล้วมันก็แตกพกออกไปอย่างเงี้ย นั่นแหละคือสภาพของเวทนาเลย นะ สุขทุกข์เนี่ยสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนปั๊บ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  นะการเกิดการดับเนี่ยการเกิดการดับเวทนา เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่สุขเดี๋ยวก็ไม่ทุกข์อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยคือความไม่มีกิเลสครอบงำเนี่ยมันจะเห็นสภาพของความไม่เที่ยงพวกนี้ นะ เหมือนฟองน้ำที่มัน เกิดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดับไปแล้วอย่างเงี้ย สัญญาคือพยับแดดเงี้ย สัญญาคือพยับแดด นะ พยับแดดเป็นไงเคยเห็นไหมพยับแดด ใครเคยเลี้ยงควายมั่ง <laughs> เลี้ยงควายมองไกลๆนะมองไกลๆดูนะไอ้แดดอะแดดมันไป กระทบ มีแสงมีอะไรกระทบ ทรายบ้างกระทบอะไรอะแล้วมันก็จะเป็นคลื่นความร้อนอะ ยิ่งทะเลทรายนี่เขาบอกว่า เห็นไกลๆนี่โอ้นึกว่าเป็นน้ำนะ นึกว่าเป็นน้ำ นะแดดพยับแดดมันแวบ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 นึกว่าเป็นน้ำไงน้ำที่มันกระเพื่อม ก็รีบรีบไปเลยนะหิวนะแต่พอไปใกล้ๆแล้วอ้าวมันเป็นทะเลทราย เหมือนกันถ้าใครเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ท่ามกลางแสงแดดเปรี้ยงๆเนี่ย นะเราจะเห็นลักษณะ มัน แสงที่ไปกระทบ จาก ทรายบ้างจาก ดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยจากอากาศเงี้ยมันเกิดคลื่นขึ้นมานะ นั่นแหละสัญญา เป็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวมันก็มาแล้วเดี๋ยวมันก็โผล่มาแล้ว ถ้าเรามีกิเลสครอบงำใช่ไหม เราก็จับสัญญาเอาสัญญามาสร้างเป็นตัวสร้างเป็นตนขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะ ทั้งที่มันแวบเดียวใช่ไหมแวบเดียว เป็นไอ้พยับแดดอ่ะ มันแวบเดียวเองนะแต่ว่า กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปหลงกับ สิ่งที่มันมาหาเราไง นะ ฉะนั้น จิตที่มันไม่มีนิวรณ์หรือว่าไม่มีกิเลสเนี่ยมันจึงสภาพเหมือนกับสัญญาเป็นพยับแดดนะเป็นพยับแดดมันมาก็หลอกเราแค่ มันจะ ถึงวินาทีไหมอ่ะ ไม่น่าจะถึงวินาทีเนาะ อาจจะเป็น1ส่วนพัน 1ส่วนหมื่นวินาทีนะ เนี่ย สังขารเหมือนหยวกกล้วยอย่างเงี้ยนะสังขารเหมือนหยวกกล้วยอย่างเงี้ย สร้างอะนะ สร้างให้มัน สร้างขึ้นมาสร้างเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา แต่หยวกกล้วยเป็นยังไงเอามาสร้างบ้านได้ไหมหยวกกล้วย มาทำเสาได้ไหม <laughs> มันไม่มีแก่นไงไม่มีแก่นสารไม่มีสาระไง นะ ฉะนั้นเนี่ย ตรงกันข้ามหยวกกล้วยก็คือไม้แก่นน่ะไม้แก่นไม้กระพี้อ่ะเห็นไหมไม้แก่นไม้กระพี้ ที่มีปัญญาอย่างลึกซึ้งเนี่ย ก็คืออภิสังขารนั่นเองสร้างอภิสังขารของตนเอง ที่จะให้ตัวเองไม่หมดให้ตัวเองเนี่ย ไม่สุขไม่ทุกข์ให้ได้กับผัสสะนั้น นะ ไม่สุขไม่ทุกข์ขณะที่กำลังเจอผัสสะ มาปุ๊บเราก็สร้างเราอภิสังขารให้มันเป็นบุญ นะให้มันเป็นบุญญาภิสังขารอบุญญาภิสังขารหรืออเนญชาภิสังขารให้มันเกิดความชัดเจนอย่างเงี้ยนะ เนี่ย นี่คือลักษณะของสังขาร นะมันไม่มีแก่นแล้วเราก็ไปสังขารในสิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่น นะ ไอ้ที่ ถ้ากิเลสมันครอบงำนะมันก็จะ ไปสังขารเนี่ยคิดว่าแก่นไง มันมองไม่เห็นว่านี่มันคือหยวกกล้วยไง เห็นหยวกกล้วยเราเอาหยวกกล้วยมากินใช่ไหม อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามองเห็นเป็นหยวกกล้วยก็โอ้ จะฟันมันตอนไหนมันก็ขาดตอนนั้นนะเห็นไหม โอ้ยอันนี้จะไปสังขารอะไรมากมายนะเอาความรู้แค่นี้ก็พอแล้ว นะไม่ต้องไป เห็นว่ามันเป็นแก่นสารอะไรหรอกไม่ใช่สาระอะไร มีนิดหน่อย นะ แก่นไอ้หยวกกล้วยมันก็เอามา ทำให้สุขภาพเราได้ เราก็เอาสาระตรงนี้ก็พอ เราจะไป เอา ต้นกล้วยมาให้มันเป็นเสาบ้านได้ไง <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกเนอะ เนี่ย ปัญญามันก็จะเฉียบคมที่จะสร้างอะไรขึ้นมา ที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำในการสร้างขึ้นมานะ แล้ววิญญาณล่ะคืออะไร วิญญาณ ตัววิญญาณก็คือ อะไรนะ <laughs> จำภาษาไม่ได้ วิญญาณตัวไหนนะหลวงพ่อจำได้ไหม จำไม่ได้ เดี๋ยว ใช่ วิญญาณคือมายากล นะ มายากลก็คือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมันหลอกนะเป็นภาพลวงตา เป็นภาพหลอก นะเป็นมายากล คนที่เล่นมายากลเนี่ยคือจิตวิญญาณคือตัวตนคือตัวกิเลสอ่ะ มันจะเป็นนักมายากล แล้วมันมาทำความเป็นมายากล ให้เราเห็นว่า เราเลยเชื่อมันโดยสนิทใจ นี่คือตัวตนเลย ของตัววิญญาณ นะ อันนี้ก็ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละ คือตราบใดที่เรายังมีความประมาทยังมีความโมหะ ยังมีโมหะยังมีอวิชชาเนี่ย ปัญญาที่จะรู้แจ้ง ถึงความเป็นมายากลของวิญญาณ นะของหยวกกล้วย หยวกกล้วยของสังขาร นะพยับแดด คือสัญญา นะ เวทนาละลอกเวทนาคือฟองน้ำอย่างเงี้ยนะรูปคือละลอกคลื่นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เห็นได้ง่ายนะ ฟังดูภาษามันดูง่ายๆการอุปมาของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีความลึกซึ้งอยู่ในนั้น นะถ้าเราอ่านสภาวะดีๆเนี่ยแล้วเรา มาปรับจิตวิญญาณปรับตัวตนปรับ อัตตาเรา ที่ให้มันเป็นอนัตตาให้ได้เนี่ย ตัวนี้แหละเราถึงจะสามารถ ไปเห็น ความเป็นอุปมาของพระพุทธเจ้าในขันธ์ห้าได้ นะ อันนี้ก็ หาสูตรที่ดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะ แล้วก็อ่านสภาวะของตัวเองลงไปว่าโอ้ มันมีความลึกซึ้งอย่างนี้กับชีวิตจริงของเรา ฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้เลยตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย เพราะว่า ขันธ์ห้าเนี่ย มันคือส่วนประกอบของชีวิตทั้งชีวิตเราเลยนะ ถ้ามันมีอุปทานใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยกับไอ้สิ่งที่พระพุทธเจ้าอุปมาเข้ามา อุปมาให้เห็นเนี่ย เราจะไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นเลย พอไม่เห็นเนี่ยมันก็หลงไปตามอุปทานนั่นแหละ หลงไปตามอุปทานแล้วก็วิ่ง เป็นภพเป็นชาติเป็นภพเป็นชาติก็ วนลูปกลับไปเป็นอวิชชา นะเป็นอวิชชาเป็นสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะ ผัสสะใช่ไหม ผัสสะ เวทนาผัสสะเวทนา นะ ตัณหาแล้วก็วนลูปมาหาอุปทานอีกอย่างเงี้ยวนกลับไปอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะวนกลับไปวนกลับมาอย่างเงี้ย แต่นั่นมันก็คือสิ่งที่ เราประมาทไงเราประมาทให้มันมาครอบงำเราแม้นิดแม้น้อยไง นะ แล้วเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไร แต่แท้จริงแล้วมันก็คือมีอะไรนั่นแหละ ไม่งั้นมันไม่สามารถทำให้ชีวิตเราเป็นทุกข์ได้เท่าทุกวันเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยเราเกิดมาเนี่ย เรามี สิ่งที่มีกิเลสเนี่ย เข้ามาครอบงำเราตั้งแต่แรกแล้วอย่าคิดว่า เรามาพบมิตรดีสหายดีแล้วเราโอ๊ยไม่มีกิเลสแล้วไม่ใช่นะ เรายัง จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายรอบอะอาตมาคิดว่านะ อ่านตัวเองแล้วมันไม่ได้ง่ายเลยกับการอ่านสภาวะแต่ละ ช่วงแต่ละระดับแต่ละขั้น ได้เนี่ยนะ อ้าวสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาเนาะอนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนที่ยังมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองอยู่ นะอนุโมทนาสาธุ